สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาเจอกับครูแนนกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกับเรื่อง ปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต และการเจริญเติบโตของสัตว์ อากาศและประโยชน์ของอากาศค่ะ ถัดมานะคะ จะมาทบทวนปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตของสัตว์ ปัจจัยแรกที่เรียนไปแล้วนะคะ อาหาร อาหารนะคะ เป็นแหล่งพลังงานและให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย ทำให้ระบบต่างๆของร่างกายทำงานได้ตามปกติค่ะ ปัจจัยที่2 น้ำ น้ำนะคะ จะเป็นส่วนประกอบสำคัญของร่างกาย และทำให้ร่างกายนะคะทำงานได้ตามปกติ น้ำจะเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ เป็นแหล่งสืบพันธุ์ และแหล่งเลี้ยงดูตัวอ่อนของสัตว์ด้วยค่ะ ส่วนในวันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงปัจจัยที่3 อากาศค่ะ แล้วก็ปัจจัยที่4 ที่อยู่อาศัย ปัจจัยที่4 ที่อยู่อาศัยจะมาเรียนรู้กันในคาบหน้านะคะ ต่อไป ปัจจัยที่จะเรียนกันในวันนี้ก็คือ อากาศ เป็นปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตของสัตว์ อากาศนะคะเป็นปัจจัยสำคัญที่สัตว์ใช้ในการหายใจ โดยใช้แก๊สออกซิเจน เพื่อทำให้อวัยวะต่างๆภายในร่างกายทำงานได้ตามปกติ สัตว์นะคะต้องการอากาศบริสุทธิ์ในการหายใจ เช่นเดียวกับมนุษย์ สัตว์บางชนิดใช้อากาศในการพยุงปีกให้เคลื่อนที่ไปข้างหน้า หากขาดอากาศหายใจสัตว์จะตายได้นะคะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นประโยชน์ของอากาศ 1. อากาศใช้ในการหายใจ 2. อากาศนะคะจะช่วยป้องกันรังสี UV หรือรังสีอัลตราไวโอเลตจากดวงอาทิตย์ 3. อากาศนะคะจะช่วยปรับอุณหภูมิของโลกให้เหมาะสมกับการดำรงชีวิตค่ะ และ 4. อากาศนะคะจะใช้เพื่อการพยุงปีกให้เคลื่อนที่และลอยตัวของสัตว์บางชนิด อย่างเช่น นก นกจะอาศัยอากาศในการพยุงปีกให้เคลื่อนที่และลอยตัว ปลา ปลาจะหายใจโดยใช้แก๊สออกซิเจนที่ละลายอยู่ในน้ำในการดำรงชีวิตค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ กิจกรรมของเราก็เป็นแบบฝึกหัดเรื่องอากาศและประโยชน์ของอากาศค่ะ โดยให้นักเรียนทำเครื่องหมายถูกหน้าข้อความที่ถูก และเครื่องหมายผิดหน้าข้อความที่ผิด 1 นะคะ ข้อ 1 สัตว์ทุกชนิดต้องการอาหาร น้ำ อากาศ และที่อยู่อาศัยเพื่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตหรือไม่ ถ้าใช่ ถูกกาถูก ถ้าไม่ใช่ก็กาผิดนะคะ 2. สัตว์ทุกชนิดกินเนื้อสัตว์ได้อย่างเดียวเท่านั้น หรือไม่ ใช่กาถูก ไม่ใช่กาผิดค่ะ 3. สัตว์ทุกชนิดถ้าขาดอาหารเป็นเวลานานๆ จะทำให้ตายได้ หรือไม่ ถ้าถูกกาถูก ถ้าผิดกาผิดนะคะ 4. สัตว์ต้องการแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในการหายใจ หรือไม่ ถ้าใช่หรือถูกกาถูกค่ะ ถ้าผิดหรือไม่ใช่กาผิดนะคะ 5 และ 5 นะคะ สัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำต้องการอาหารและน้ำเท่านั้นในการดำรงชีวิตหรือไม่ ถ้าใช่หรือถูกกาถูกค่ะ ถ้าผิดหรือไม่ใช่กาผิดนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วนะคะทั้ง 5 ข้อ นักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลเลขที่ชั้นมาด้วยนะคะ จากนั้นถ่ายรูปค่ะ ส่งงานลงในอัลบั้ม ส่งงานวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ